2 ข้อที่จะทำให้เรามี Pool Villa ที่แตกต่างในเชิงของประสบการณ์ออกไปนะคะ คืออะไรมาฟังกัน ข้อแรก ถ้าเกิดว่าเรามี Pool Villa อยู่แล้วนะคะ สิ่งที่จะทำให้ Pool Villa ของเราอะมีความแตกต่าง เพิ่มเติมขึ้นได้จากคลิปที่แล้วที่เราเคยพูดเรื่องฟังก์ชันไปนะคะ คราวนี้อยากให้ลองดูว่าเมื่อเรามีตัว pool มีตัวแบบฟังก์ชันที่จะเชื่อมโยงกับตัว pool หรืออะไรต่างๆ ที่เราได้พูดไปแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลย เพราะเวลาเรามีสระว่ายน้ำหรือว่าเรามี pool เนี่ยใน Villa ของเราเองอ่ะอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องคิดอ่ะก็คือในส่วนของ outdoor shower ซึ่ง outdoor shower เนี่ยเรียกได้ว่าถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งเลยนะคะ ที่เราอ่ะมักจะออกแบบอยู่ใกล้ๆกับบริเวณ pool นะคะ เพราะว่าเวลาเราขึ้นจากสระน้ำเองมาเนี่ยเราก็มักจะแบบอาบน้ำล้างตัวก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไปเดินเล่นไปแบบทานอาหารไปนั่งเล่นต่อได้ หรือว่าบางทีเราก็แบบอาจจะเข้าไปแบบว่าอาบน้ำหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ outdoor shower เราก็มักจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับตัวสระน้ำเองนะคะ หรือว่าบางทีอ่ะ outdoor shower เราก็จะไปอยู่ในแบบ master bedroom ของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะเป็นในเชิงประสบการณ์มากกว่าว่าเวลาที่เราแบบ มีช่วงเวลาที่พักผ่อน และเราได้แบบใช้เวลาใน pool ของเราแล้วอะพอเวลาที่เราขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้อาบน้ำอยู่ในแบบพื้นที่ที่เป็นแบบ outdoor แล้วก็มีสกรีนนะคะแบบเป็น protection นิดนึง แต่ว่าในส่วนของแบบ เปิดสู่ฟ้าเนี่ยหรือว่าเปิดออกสู่ธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ตรงนี้เราจะแบบค่อนข้างเปิดกว้างไว้เลย เพื่อที่จะแบบให้เป็นประสบการณ์เวลาที่เราอาบน้ำ outdoor เนี่ยมันก็จะได้รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้กับธรรมชาติใช่ไหมคะซึ่งก็แล้วแต่เลยว่าไซส์ของแต่ละคนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยบางคนแค่แบบว่าอยู่ในพื้นที่ที่เปิดสู่ฟ้าได้ไม่ได้มีใครเห็นเราอ่ะก็อยากจะให้เปิดไปเลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันที่เราเห็นท้องฟ้าสดใสหรือว่าช่วงเวลาที่เป็นกลางคืนที่เราสามารถมองเห็นดาวต่างๆได้เนี่ย outdoor shower ก็จะเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจของเราอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ อีกข้อหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือตัวสไลเดอร์เองนะคะ ซึ่งจริงเดียเป็นคนชอบเล่นสไลเดอร์มาก โดยเฉพาะเวลาที่ไปพักที่ Pool Villa อะไรเงี้ยอย่างเวลาที่เราได้ไปที่แบบมาลดีฟนะคะ แล้วก็ไปพักที่ Villa ที่มีสไลเดอร์แต่ว่าสไลเดอร์ของ resort ที่ได้ไปพักอะค่ะ ก็จะเป็นแบบลักษณะของสไลเดอร์แล้วก็ลงทะเลไปเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะค่อนข้างแบบสนุกมากอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องแบบขอไปเล่นนิดนึงอะไรเงี้ยจะต้องไปลงสไลเดอร์แล้วก็แบบให้เราสไลด์ลงทะเลไปเลย แต่ว่าเวลาที่เรามี pool อะค่ะ ก็สไลเดอร์เนี่ยก็จะลื่นลง pool เลยนะคะ ซึ่งบางทีอะเวลาที่เรามีฟังก์ชันเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่นสนุกตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัว pool ของเราอะมีlively หรือว่ามีแบบ มีชีวิตชีวา แล้วก็มีความสนุกสนานมากเลยนะคะ เวลาที่เราไปพักหรือว่าเวลาที่เราอยู่บ้านที่เป็น Pool Villa เองก็ตามเนี่ยเราก็จะมีประสบการณ์ที่จะแบบเหมือนได้เล่นเหมือนกับเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าเราไปกับครอบครัวไปกับคนรักหรือว่าไปกับเพื่อน พื่อนๆเองก็ตามอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราได้มีmoment ที่แบบว่าสนุกสนานร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวฟีเจอร์เหล่านี้ถ้าเกิดว่าแบบมีเพิ่มเติมเข้าไปได้เนี่ยก็จะทำให้ตัว Pool Villa ของเรามีความสนุกสนานมากขึ้น มีประสบการณ์หรือว่าการใช้เวลากับตัว Pool Villa ที่แบบว่ามีความน่าตื่นเต้น มีความรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามี 2 ข้อนี้นะคะ ก็คือในส่วนของ outdoor shower หรือว่าตัว slider เองก็ตามเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถ enhance หรือว่าเพิ่มความสนุกสนาน หรือเพิ่มในเชิงของประสบการณ์ของการอยู่ Pool Villa ได้อย่างแบบน่าประทับใจ แล้วก็สามารถกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วก็มีชีวิตชีวาได้อีกครั้งนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด share กด subscribe ที่ design เปลี่ยนชีวิต The Design Changing Life นะคะ